ใครสนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อลายมีลายมีมีแต่ลายงามๆพุ่น หลายเบิ่งบ่หวาดบ่ไหว ลายมียายรัตมัดหมี่ขายเทิงมีขายเทิงลาย ผู้ใดสนใจก็ทักมา หลายคัก ลายมี ถ่ายมัดไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ หลายคักผู้ใดสนใจก็อยากได้ก็ทักมาเลยค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะเด้อ 0655701227 ยายรัตมัด สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาแนะนำลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะก็ได้ แต่ว่าลายใดแน่ดอกหลายคัก ผู้ใดสนใจอยากสั่งก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อลายหมี่เด้อ หลายค่ะ เปิดให้เบิ่งพอคร่าวๆนี่ล่ะ นี่ก็ดอกบัวทะเลบัวแดง นี่นาค จักลายใดแน่หลาย นี่ก็นกยูงหางขึ้น อันนี้ลายมาม่าหรือว่าลายคอนโดนี่ นี่ดอก ไหดอกไม้กับผีเสื้อ ไหกับผีเสื้อนี่ ลงอันนี้ก็ ไก่ตัวผู้ ถ่ายเบิ่งคร่าวๆไว้จั่งซั้นล่ะพี่น้องหลายนี่ก็นกยูง ผู้ใดสนใจก็ทักมายายรัตก็สิขายเทิงหมี่ขายเทิงลายนี่ล่ะ ผู้อยากได้ เป็นชุดเป็นชุดนี่ล่ะ200ยายรัตก็สิส่งให้นี่ล่ะหมดนี่ล่ะ หลายๆลายผู้ละ200 300เงิน แล้วแต่ผู้ใดอยากได้น้อยได้หลาย เฮ็ดบ่ทันหมดก็มีเฮ็ดไปเรื่อยๆถ่ายออกมาไปเรื่อยๆ หลายลายอยู่ มัดบัดใดก็สิถ่ายไว้บัดนั้นก็ไปปริ้นมาปริ้นเป็นชุดเป็นชุด หลายคัก ผู้ใดสนใจอยากได้ลายหมี่ก็ทักมาเด้อค่ะเด้อยายรัต ขายเทิงลายขายเทิงหมี่ ลายหมี่ก็ขายหมี่ก็ขาย ทักมาเลยผู้ใดสนใจอยากได้แบบใด อยากได้แบบใดลายใดก็ได้ มีน้อยมีใหญ่มีหมด หลายคักอยู่พี่น้องเอ้ย บ่หวาดบ่ไหวพู้นล่ะ อยากได้เฮ็ดสีก็ได้อยากเฮ็ดเป็นขาวดำได้หมดแล้วมัดแล้วแล้วเราไปย้อมสีใดได้หมด เดี๋ยวยายรัตก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ไปเบิ่งใหม่เรื่อยๆผู้
นี่ข้าวเดียว
ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะเด้อ
อย่างว่านี่ข้าวเดียว
นี่ลายเป็ด เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวผู้ใดสนใจ ก็ทักมาได้เด้ออยากได้หมี่อยากได้ลายหมี่ก็ได้ ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆมื้อนี้ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนค่ะ
อันตัวนี้จะเป็นขายาวบ่
หลายคัก ใครสนใจลายหมี่นะคะทักมาได้เลยนะคะ มีหลายแบบ หลายลาย หลายคักหลายคัก แล้วมื้อนี้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นจั่งเบิ่งลายใหม่ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ